ล้างมือก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องในนอเรียกชื่อสั้นๆในนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง anaf yedped ครับ วันนี้ เราจะทำอะไร วันนี้เรา
วันนี้
เราจะทำอะไรดี
ก่อนอื่นเลยเราจะมากินข้าวก่อน แล้วก็ จะมากินมะม่วง อ่า
อ่าได้รายการใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าการปอกมะม่วงของเราจะเป็นยังไงครับผมไป
ก็วันนี้นะanafก็กำลัง
โอเคนะครับผมวันนี้พบกับช่อง anaf yedped jobe slow นะครับ
เอ้ย บอกแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เราเกริ่นไปก่อนนะครับ ยังไม่เปิดช่องยังเป็นทางการนะครับ
นี่นี่
ซึ่งก็ตอนนี้ก็เราห่างหายไปนานมากเลยครับ
ปอกเปลือกเลยดูไปปอกเปลือกเลยดู
มึงทายให้ดีก่อน
โอเคโอเค
เราห่างหายไปนานมากเลย เราหายประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้มั้ง
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่น่าจะสอง
ใช่ใช่เปล่า เพราะว่าผมได้ไปเที่ยวนะครับ
เออโควิดโควิดยังไปเที่ยวอีกเหรอ
แล้ว ผมจะเล่าตอนผมไปเที่ยวที่เบตงครับว่ารู้สึกยังไงครับก่อนอื่นเลย
ไม่ต้องอันนั้นก่อนดิอันนั้นก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเกริ่นไว้ก่อน
หิวแล้วหิวแล้ว
อยู่แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะเล่านิดนึงแล้วก็เราไปปอกมะม่วงเลย
โอเค
ผมไปเที่ยวเบตงก็ทางโหดมากเลยครับ
อ่ะพอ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  พอพอ
ไอ้เหี้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการปอกมะม่วงแล้วก็
โอ้
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำจิ้งน้ำจิ้งน้ำจิ้ง
น้ำจิ้มสุดเด็ดของเราครับ เดี๋ยวเรามาจะจิ้มแล้วก็เราจะมาลองให้กินให้ดูครับ
ดูดิครับอ่าอะไรนะกึงอ่ายาหมกไปว่าอะไรนะภาษาเนี่ยยุงยุงยุงโคตรเยอะเลยทุกคนเราต้องทำเร็วๆ
ยุงยุง ตอนนี้ก็ยุงโคตรเยอะเลยครับทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนปอกมะเอ้ย
เปาะเปาะไหม
เอ้ย
เปาะ
ใช่ใช่เฮียช่างแม่งอะไรก็ไม่รู้
เปาะเปาะเปาะอ่าเปาะมะพร้าวไม่ใช่อ่าเปาะมะม่วงใช่
มะม่วง เฮียมะพร้าวพ่อมึงมะพร้าว
<laughs> ตะลึกตะลึก ตะลึกอีกแล้ว <laughs> เอ้ยวิธีการปอกของเขานะครับผมยังปอกไม่เป็นเลย
อืม ถ่ายให้ดีๆหน่อยสิ
นี่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวกูไม่ให้เงินเดือนมึงสัก
<laughs> เออใจเย็นใจเย็นไม่ได้
มึงจะเอาไหม
เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ก็ การปอกมะพร้าวก็ การปอกมะม่วงก็
บอก อ่า
เราต้องระวังด้วยนะ เพราะว่ามีดของเราก็จะคมมากเลย จะคมคม คมที่แปลว่าตาแย่
ค่ะ <laughs>
ก็เราต้องควรระมัดระวังด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนมือเราครับ
ดูดิครับอันนั้นอ่าใคร
โอ้โหตอนนี้ยุงเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่ยุงโคตรเยอะเลยเราแบบว่าตรงนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยดูครับวิธีการปอกของเขาครับ เขาปอกเป็นไหมปอกเป็นไหม
เป็น
โอเคปอกเป็นผมยังปอก
ถ้ามึงปอกไม่เป็นมึงจะกินไม่ได้สิ
<laughs> แต่เราแบบว่าปอกไม่เป็นนะเพราะว่าผมชอบกินอ่านั่นน่ะ
อะไรวะ
ทุทุทุเรียนผมปอกเป็นแล้วก็อันนั้นน่ะมาอะไรนะอ่ะแตงโมอ่ะ
แตงโมเหรอ
แตงโมปอกเป็นเหมือนกัน
แตงโมง่ายสุดแล้ว
ใช่แบบบล็อกบล็อกอ่าอันนั้นอ่ะ
แค่มีมีดก็ปอกได้แล้ว
ใช่ แฮมีบิน
เอ้ยตอนนี้เดี๋ยวนี้มีกระแสอะไรบ้างวะใน YouTube แบบว่าใน YouTube ในเฟซใน
กระแสเหรอ
TikTok อะไรอย่างงี้
ก็ดราม่ามั้ง
เดี๋ยวนี้อะไรเทรนที่กำลังมาอะไรวะ
กระแสเหรอ
ที่กระแสเหยียดคนอีสานนั้นหายไปแล้วใช่ไหมไม่ดังแล้วใช่ไหม
อ๋อ ไม่ดังแล้วไม่ดังแล้ว
คนเขาไม่ฮิตแล้วใช่ไหมไม่ฮิตแล้ว
ไม่เห็น ละ
มึงทายให้ดีหน่อยสิ
นี่นี่ถ่ายมะม่วงเดี๋ยววิธีการดูมืออันนั้นครับอันนี้ก็จับข้างหนึ่งแล้วก็
นี่ครับดูสติการปอกมะม่วงของผมครับ
แล้วก็อันนี้เขาจับอะไรนะมีดใช่ไหมมีดมีด
เฮ้ย บอกเขาเรียกแบบนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาเรียกสับวะ อันนี้
นี่สับนี่สับแบบนี้สับแล้วก็แบบนี้ปอกนี่แบบ
นี่สับ ปอกใช่ไหมอ๋อเออถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ใช่แบบนี้ปอกแล้วก็แบบนี้สับ
แสดงว่าที่ครูพูดไปแสดงว่าถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ครับจะเป็นก็จะนานหน่อยครับ เพราะต้องใช้ skill ขั้นเทพนะครับผม ถ้าไม่มี skill ขั้นเทพนี่ทำไม่ได้ครับ เราต้องใช้ skill ขั้นเทพเอาครับผม
ว่าแบบว่าจะจะดูคลิปตัวเองประมาณสิบกว่ารอบไม่อันนั้นน่ะ
แบบไหนอ่ะ
แบบว่าคือเสียตัวเองไงว่าจะดูคลิปตัวเองมั้ง
เหรอ
ใช่ดูคลิปตัวเอง
ก็สำหรับการปอกมะปะมะพร้าวการปอกมะม่วงนี้ก็
<laughs> นึกว่าไฟตรงนู้นอ่ะ
การปอกมะม่วงนี้ก็เราต้องไปเรียนวิชาด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะทำได้เลย
ใช่ ววิชาอะไรวิชาอะไร
ไม่ได้นะ
วิชาอะไร
วิชาปอกมะม่วงดิ เราต้องไปเรียนโดยเฉพาะนะ
วิสอน
ถ้าถ้าสมมติว่ามึงมึงไม่ไปเรียนมันมึงแบบมึงว่าแบบว่ามึงไม่เคยดูคนเขาทำใช่ไหม
ใช่
มึงก็จะทำไม่ได้
อ่าอ่า
ไม่ใช่กินนี่ไม่ใช่ว่าเราจะได้กินง่ายๆนะไม่ใช่ว่าเอาปุ๊บมากินปั๊บได้เลยถ้ามึงไม่รู้วิธี
เร็ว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  เร็ว banyak เร็ว
การปอกของเขายังไงวิธีกินยังไงมึงก็กินไม่อร่อยสิ
กินอะไรได้กินได้เร็วเร็วเร็ว
มึงกินได้แต่มึงกินไม่อร่อยสิกินนะกินได้แต่มึง เขาจึงรสชาติได้ยากเพราะมึงไม่รู้วิธีวิธีกินของเขาไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็ใช่ว่ะ
เอ้วันที่สิบแปดนี้กูจะไปคัดบอลคัดบอลยูยี่สิบของอบต.แม่ดง
เชด
ที่สนามบาเล่
เชด
จริงจริง
สู้สู้ได้ปะเนี่ย
จริงอ่าเย็นนี้ก็กะว่ากูจะไปวิ่งอ่ะวิ่งเอาแรงอ่ะ
อยู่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 ที่ไหน อยู่อยู่อยู่ที่ไหนปะระห
อะไรนะ
ปะระห
ทีมอบต.แม่ดงอ่ะ
เออ
ที่ไปแข่งกับทีมอื่นอ่ะ
เออ สู้สู้ให้ได้นะละกันเออที่ปะระเนี่ยไม่เคยสู้ได้เลย
เนาะแพ้ตลอดใช่ไหม
อืม
แข่งฟุตบอลอบต.ปีก่อนชนะไหม
แพ้แม่ดงชนะ
แพ้เหรอ
เออ
ทำไมถึงแพ้
ไม่รู้ ไม่บอกว่าดูดูดู
รถใครมาวะ
ใช่ไม่เงินมีคนมาเรียเสียงรถ
อย่าไปสนใจ
เขาน่าจะหูฝาด
นี่ครับจะเป็นการปอกมะพร้าวของเราครับก็ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว นี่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 ดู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  เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
กี่นาทีเลยวะ
ประมาณหกนาทีแล้ว
คลิปของเราก็จะเร็วๆครับไม่ตัดครับถ่ายยังไงลงอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ ใช่ครับไม่ตัดเพราะว่ามันแบบว่า CapCut นี่มัน เอ็ม บี เยอะเราก็เลยต้องอันนั้นใหม่
โอ้ นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็เราจะหั่นแบบเป็นแบบนี้ครับอ่าใครๆก็ทำได้ครับพวกเราก็ทำคลิปโง่ๆไปแบบนั้นแหละ
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรจะทำครับอยู่บ้านก็นอนกินนอนกินอย่างเดียวครับ
ดูดูครับ ดูดูครับดูครับดูครับดูเขาครับ
นี่เราตั้งกองนะครับอ่าในนี้
ดูครับ
ก็เราเอาน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะครับแล้วแล้วแล้วเรามาตัดแล้วมาจิ้มกันนะครับแล้วก็
ว้าว
เอาใส่ปากนะครับสำหรับใครที่ ไม่เป็นก็มามาดูคลิปผมได้ครับผมสอน กินมะม่วงกับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราครับดูครับแล้วก็ เราเอาใส่ปากเลยนะครับ อืม
มามาจ้าเกียร์เกียร์เกียร์ปิดปิดคิดก่อนนะทุกคน